มาครับพี่น้อง มื้อนี้มาย่างสันในหมูน้ำตกนะครับเนี่ย ย่างน้ำตกนะครับเนาะ ย่างน้ำตกพี่น้อง ย่างน้ำตก ย่างแซ่บๆ ครับ มาเบิ่งวิธีหมักกันมาที่นี่ครับ อ่ะ มาปรุงเนื้อหมักกันครับ มาซอสหมักเนื้อกัน ข้าวคั่ว ตามใจชอบนะครับเนาะ มักหอมหน่อยหอมหลายครับ น้ำตาล ครับผม แล้วแต่ผู้มักหวานหน่อยหวานมากพี่น้อง ตามใจชอบนะครับ พริกป่นลงไป นี่ครับ ซีอิ๊วขาวนะครับเนาะ ซีอิ๊วขาวลงไป เตาพอประมาณพี่น้อง แล้วก็น้ำมันหอยครับ ซอสหอยพี่น้อง ครับ แล้วก็คนเข้าไปครับ คนเข้าไปพี่น้อง นี่ครับ แค่นี้แหละพี่น้อง น้ำหมักเฮา แค่นี้แหละครับ นี่ครับ เอาเนื้อมาครับ เนื้อมาหมักนี่ครับ เอาเนื้อลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเนาะพี่น้องเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักไว้จักคราวพี่น้อง คันผู้ใดบ่ฟ้าวก็ย่างเลยก็ได้ครับ น้ำที่เหลือจึงทาโตมันก็ได้ครับ ทาชิ้นเนื้อนะครับ นี่ครับ เคล้าให้เข้ากัน โอ้ย เป็นไงพี่น้อง รสชาตินี่ โอ้ย หอมหวานเลยนะครับ หอมข้าวคั่วพริกป่นนะครับเนาะ อ่ะ มาย่างกันถอนตัวพี่น้องที่นี่ ครับผม เราก็จะเอาเนื้อที่เราหมักไว้ครับ เอาเนื้อที่เราหมักไว้ขึ้นมาย่างนะครับ ไฟอ่อนๆ พี่น้อง ย่างไฟอ่อนๆ นะครับเนาะ นี่ครับ หอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย นะ มาย่างกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พอได้กลิ่นหอมจักหน้อยนะครับเนาะ ก็สิพลิกเนื้อขึ้นมานะพี่น้องเนาะ พลิกเนื้อนะครับ นี่พี่น้อง ถ่ายทำเองเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับเนาะ คุบ เป็นไงพี่น้อง เห็นแต่แซ่บบ่ กันน้ำซอสเหลือครับ ทาเพิ่มได้นะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เฮามักนะครับเนาะ มักเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะครับเนาะ พี่น้องยังไง ครับ หอมครับ เนื้อสันในพี่น้อง นุ่มๆ อ่ะ ย่างสุก ค่อยมากินนำกันครับพี่น้อง น่าจะได้แล้วครับ สุกแล้วนะพี่น้อง สุกแล้ว สันในหมูย่างน้ำตกพี่น้องครับ ย่างน้ำตกสันในหมูครับ นี่ครับ หอมๆ นำกันพี่น้อง มา มาครับ มา แล้ว เอามาซอย เอามาหั่น กินกับจ้ำแจ่วพี่น้อง กับผักเนาะ มา มาครับ แซ่บๆ นำกัน กับแกล้ม กับแกล้ม พี่น้อง สุกแล้วนะครับ เรามาหั่นกันนะครับ เนื้อฉ่ำๆ ครับ เนื้อพี่น้อง นี่ครับ เอาฉ่ำๆ เลยนะครับนะ นี่ครับ ครับ หอมๆเลยพี่น้องครับ หอมข้าวคั่ว หอมพริกป่นนะครับเนาะ เนื้อหมักเฮา นี่ครับ ครับ โอเคครับ มากินกันพี่น้องที่นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ฝนตกพี่น้อง ย่างน้ำตก สันในหมูนะครับเนาะ ย่างน้ำตกพี่น้อง สันในหมูครับ โอ้ย พี่น้อง ใส่กับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วพริกป่นเฮานี่ครับ พริกป่นข้าวคั่วเฮานะครับ ก็ผักหลากหลายพี่น้อง มาแซ่บๆกับประสงค์ริมโขง มื้อนี้กินในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หน้าบ้านคือเก่าครับ ฝนตกครับ ฝนตกรินพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตกินในเฮือนมื้อนี้ครับ โอ้ย ครับ มา มากินนำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ เข้ามาผู้ติดตามนะครับเนาะ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับเนาะ ทั้งใกล้ทั้งไกลพี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอานะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามชม ประสงค์ริมโขงครับผม กินไปคุยไปนะครับ มื้อนี้ง่ายๆครับ ย่างน้ำตกครับ ย่างน้ำตก สันในหมูนิ่มๆเลยพี่น้อง นิ่มๆนำกันเลยนะครับเนาะ กับแจ่วพี่น้อง บ่ขมนะครับ แจ่วเปรี้ยวหวาน มา บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง แซ่บๆนำกันกับผักหลากหลายเลยมื้อนี้ครับ ไล่บ่เบิด ฮอดมื้ออื่น อ่ะ ขออนุญาตจวดจาดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความเจริญอาหารนะครับ ยามมื้อแลงค่ำค่อยแล้วครับ แดดลมลมแผ่ว ขอหนึ่งตัวพี่น้อง อีหยังมากมายเนาะ มา มาครับ แซ่บๆกับประสงค์ริมโขงนะครับ มา คำแรกก่อนพี่น้อง อันนี้ คำใหญ่ๆโลด เนื้อนุ่มเลยนะครับ กับแจ่วนะครับ แจ่วข้าวคั่วให้หน่อยพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อแจ่ว แต่ว่าเนื้อหมักเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นะครับ เขาว่าสันในพี่น้องเอ้ย นิ่ม โหระพาครับ สิเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูก็ช่างนะครับ ถ้าเป็นสันในนะนิ่มเลยพี่น้อง ผักเม็ก คือเฮาคำเห็นเนาะ ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตก ขออนุญาตนั่งอยู่หน้าบ้านนะครับ อยู่หน้าบ้าน มืดนำ นิ่มมากนะครับนิ่มมากพี่น้อง เกลือนอ่อนเนาะ ถ้าที่ต้นหอมนะ มาเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ครับมากินน้ำกัน เขาจะย่างแล้วใหม่ๆเลยครับ มานอนจะแมงวันก็ได้ หาคนมาแรงวันให้บ่ มันนุ่มมากนะพี่น้องครับมันนุ่มอีดีเลยครับ พันไปเลยจานใหญ่ๆ โหระพาพี่น้องมีแต่ใบใหญ่ๆ มันพักยังอีกไงเพื่อน พิมพ์มาบอกนะครับผู้ใดหูซื้อมัน ทั้งมุดทั้งยุงครับพี่น้อง ครับ สายเหนือเข้ามาครับกับแก้มไม่ง่ายนะพี่น้อง สลัดจัง นะครับ กรอบพี่น้องกินก็ยังกระแสบเลย กรอบนุ่ม หวาน แผ่นใหญ่ๆเลยครับ ผักติ้ว มันใหญ่เลยอ่อนครับ ซื้อมาจากบ้านลูกค้านะครับ มัน ฝากมาติดตามด้วยพี่น้องเด้อ นอนนอนนอน โหระพาครับ ใบใหญ่มาก มาเลยพี่น้องเอ้ยมาเลยครับกินน้ำกัน ผักเยอะมาก เก็บมาจากบ้านลูกค้าพี่น้อง ผักเมก กำลังแตกครับ เก็บมาเมื่อวานนี่ครับอาจจะเช้าแน่นะพี่น้องเนาะ เหี่ยวนะครับ ครับ นี่เรากัดหัว ตัวยังมาไต่กัดแอวครับเว้ย นึกว่ากี่เคปเลย หายบ่ได้ เบเลย เดี๋ยวก่อนนะพี่น้องเอ้ย มีตัวยังบ่ ห่วย กัดกันเด้อว้าวมันตัวนี้ไหม บ่ลืมมาใหม่ตี มาเนาะ ชี้ไปเรื่อยครับ สารบ้านเฮา กินกับย่างกับแสบมาพี่น้องเนาะ เหมือนวันตัวนี้ครับ พี่น้อง มาตีเห็นนะ โอ้เจียวหน่อยพี่น้อง จุพูดกันเลย กัดหลังกัดแอวพี่น้องเนาะ ฝนลิ่นนะพี่น้องฝนลิ่นวันตกแน่ครับ เห็ดกำลังออกหลายหลายพี่น้อง เห็ดไข่เห็ดละโงก ถ้ามีเพิ่นขายแตกต่างกันไปนะครับนะ200 250นะครับแล้วแต่หมู่บ้าน แม่ขายบางทีรับไปซื้อขาย ต่อกันไปเป็นทอดกันไปนะครับ ก็ต้องมีผู้หาหนึ่งผู้หานะครับเนี่ย ผู้เก่งมันออกแต่เช้านะครับมันออกแต่ตี 3ตี 2คุณนะครับคุณหาคุณรู้จัก ตามห้าวเข้าไปนี่เพิ่นออกมาเลยเหรอ อ่ะ ขออนุญาตอำเภอเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสายจวด ไหลลงพี่น้องไหลลงไหลลง มันมาคู่กันตัวของมัน พี่น้องเอ้ย ย่างกินกับข้าวสวยก็อร่อยนะครับ ข้าวสวยข้าวเจ้าเนี่ยครับ หรือเป็นข้าวเหนียวก็ได้ อยู่บ้านส่วนมากที่นึ่งข้าวกินนะพี่น้อง ที่หุงข้าวกิน คลิปใดบ่ผิดบ่มี บ่ได้ตัดออกครับเด้อ ลงเลย เนาะ ผักเม็ก นี่สิฝาดครับเนาะ ใส่กับลาบก็แซ่บ นุ่มๆ เลยนะครับ แต่หมักนี่ก็ถึงเครื่องถึงขิงเลยพี่น้อง พริกข้าวคั่วรสนัวมาหมดแล้วนะครับ ขาดเปรี้ยว เปรี้ยวห่ออยู่กับแจ่ว น้ำมะขามเปียก พริกป่น ผงแซ่บ น้ำปลาให้ครับ ข้าวคั่ว ครับ บ้านเฮายังหลายครับ โอ้ ยุง ยุงมาแล้วพี่ครับ เนาะ ครับ แจ่วเบิดเลยพี่น้องงาน อร่อยทุกเม็ด สวัสดีครับพี่น้องนะ นี่ว่าน้ำตกครับ มันก็จะ เขาก้อยน้ำตกนะครับ เขาเฮ็ดน้ำตกนะครับ น้ำตกหมู แต่ผมเป็นย่าง แล้วมาใส่เครื่องอีก รสชาติมันจะไปกว่านะครับพี่ ทำต้องไปรวนอีก รวนจักหน่อยนะครับ ยุงเต็มขาเลย ยามมื้อแลงเนี่ยแหละพี่น้อง จีบ่ถือครับ หาแนวแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ ให้พี่น้องได้กินข้าวเจริญอาหารนะครับ ตกมีโหระพาครับ หอม ผักติ้ว ยุงครับ แย่งยุงยามมื้อแลง ก็ขอบคุณมากๆ นะครับที่เข้ามาติดตามประสงค์ริมโขงนะพี่น้องเนาะ คนที่ติดตามอยู่แล้วนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆ ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ อยู่ทั้งไกลทั้งไกล ขอบคุณอีหลีครับ ขอบคุณ ขอบคุณอีหลี กำลังมาแฮงครับ ข้างหลังครับ ฝน ผักเม็ก ผักที่ไว้ใส่แกงเห็ดละโงกครับพี่น้อง ขิงก็เหลือพี่น้อง แซ่บ ใบใหญ่มาก อันนี้บ่ได้ปลูกเองนะครับ ซื้อเพิ่นมาพี่น้อง อ่ะ คำสุดท้ายพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ประสงค์ริมโขงนะครับนะ นิ่มๆ นิ่มอีหลีครับ เอาสันในเลยนะพี่น้อง เรียบร้อยครับ โอเคครับ มื้อนี้พี่น้องอิ่มแล้วนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามประสงค์ริมโขงนะครับ ฟ้าก็ฮ้อง ฝนก็ตก ครับ โอเคครับ มื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง